เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
หลวงปู่เท้าเป็นพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ชาวบ้านเห็นท่านธุดงค์ผ่านเข้าหมู่บ้านไปมาตั้งแต่สมัยบางคนยังเป็นเด็กจวบจนโตเป็นผู้ใหญ่มีลูกมีเมียกันไปจนหมดหลวงปู่ท่านก็ยังธุดงค์ผ่านไปมาให้เห็นอยู่แบบนั้นที่แปลกก็คือหลวงปู่ท่านดูไม่แก่ชราภาพอะไรมากนักหากจะเรียกว่าหลวงพ่อก็ได้ไม่น่าจะแปลกแต่ท่านชอบให้เรียกว่าหลวงปู่ซะมากกว่าเพราะท่านบอกว่าท่านอายุเกือบจะร้อยปีหรือไม่ก็ร้อยปีกว่าเข้าไปแล้วไม่มีใครรู้ว่าท่านมีถิ่นฐานที่อยู่หรือกำเนิดที่ไหนไม่รู้แม้แต่ชื่อของท่านเสียด้วยซ้ำแต่มักจะเรียกกันติดปากว่าหลวงปู่เท้าก็เพราะมักจะเห็นท่านถือไม้เท้าที่ทำจากแก่นเถาวัลย์ติดมือไปไหนมาไหนอยู่ด้วยตลอดเวลาและมีชาวบ้านหลายคนยังเคยเห็นว่าไม้เท้าของท่านดิ้นไปมาได้หรือบางคราวที่เห็นหลวงปู่ท่านนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ไม้เท้านั่นก็เลื้อยหายไปแล้วก็เลื้อยกลับมาเองได้ก็เลยพากันเรียกท่านว่าหลวงปู่เท้ากันเรื่อยมาชาวบ้านทุกคนที่พบเจอกับท่านล้วนแต่เคยให้ท่านเอาไม้เท้าเคาะกระหม่อมให้ด้วยความศรัทธากันมาแล้วทุกคนโดยเฉพาะกับชาวบ้านที่พากันเข้าไปหากินอยู่ในผืนป่าอาถรรพ์ไม่เคยมีใครได้รับอันตรายใดๆในผืนป่าแห่งนั้นอีกเลยช่วงระยะเวลาที่หลวงปู่เท้าท่านธุดงค์ผ่านเข้าไปทั้งที่ผืนป่าก็มีอาถรรพ์อันตรายอยู่มากมายโดยเฉพาะกับกลางผืนป่าที่จะข้ามไปอีกจังหวัดได้ต่างก็รู้กันอยู่ว่าป่าแถบนั้นมันน่ากลัวผีป่าผีภัยทั้งอันตรายจากอาถรรพ์หรือเรื่องลึกลับที่อาจจะคาดไม่ถึงก็ยังมีอยู่มากมายไม่จางหายไปตั้งแต่สมัยรุ่นอดีตตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาแล้วพอหลวงปู่เท้าท่านไปปักกฎอยู่ในป่านั่นในช่วงหลังๆก็เหมือนว่าท่านทำให้มันหวาดกลัวจนพากันถอยร่นเข้าไปอยู่ในป่าลึกในที่สุดมารู้สาเหตุก็จากปากของพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งที่เคยติดตามรับใช้ท่านเพื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์อยู่ถึงสามพรรษาก่อนที่จะแยกออกไปธุดงค์เดี่ยวด้วยตนเองหลังจากได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากหลวงปู่ไปจนหมดสิ้นเรื่องที่พระหนุ่มหลวงพี่เล่าให้ชาวบ้านฟังก็ตอนที่ตามหลวงปู่ท่านเข้าไปปักกฎอยู่ในป่าอาถรรพ์นั่นสามคืนแรกไม่มีอะไรผิดปกติยังออกมารับบิณฑบาตที่หมู่บ้านเหมือนทุกๆวันจนมาถึงคืนที่สี่เหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่แอบเฝ้าดูหลวงปู่กับพระหนุ่มอยู่ทุกวันที่ยังไม่กล้าจะลองดีเพราะคงเห็นว่าเป็นพระที่ไม่เหมือนกับพระทั่วๆไปก็คือหลวงปู่เท้าท่านไม่แก่ชราภาพเหมือนกับพระรูปอื่นๆที่เคยเห็นก็เหมือนจะรู้ถึงตบะบารมีของท่านที่ย่อมมีมากกว่าพระทั่วๆไปแต่กระนั้นก็ทำให้เกิดความคิดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้มีจิตสำนึกอะไร ได้ลึกซึ้งเหมือนกับคนและโดยความที่มีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าดุร้ายเมื่อมีผู้ที่บุกรุกเข้าไปในถิ่นอาศัยของตนก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดจากความไม่พอใจขึ้นด้วยจนเมื่อตกดึกเหมือนว่ามันจะแอบมาดูลาดเลาจนเป็นที่พอใจแล้วถึงได้มีร่างของคนแปลกหน้าปรากฏตัวขึ้นมาเดินด้อมๆมองๆให้เห็นอยู่ถึงสามร่างด้วยกัน แต่เมื่อเห็นพระหนุ่มกับหลวงปู่ไม่มีทีท่าจะเป็นภัยอันตรายร่างที่เห็นว่าดำทะมึนทั้งสามร่างก็แสดงความกักขละด่าทอพระทั้งสองรูปเสียงดังลั่น ยิ่งเห็นท่านทั้งสองนั่งนิ่งไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆก็ยิ่งแสดงอาการโมโหโกธาตะกุยเท้าเดินแหกปากร้องลั่นไปรอบๆกลดแสดงท่าทางเหมือนกับสัตว์ป่าที่อยากจะเข้ามาทำร้ายแต่ก็เข้ามาไม่ได้เพราะหลวงปู่ท่านได้วางอาคมเอาไว้ หลวงปู่ท่านไม่ได้สนใจเพราะจิตของท่านดำดิ่งลงลึกเกินกว่าจะสนใจกับสิ่งรอบข้าง แต่ว่าพระหนุ่มเริ่มจะหวั่นหวั่นใจจนต้องลืมตาขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดพอดีว่าเห็นไม้เท้าของหลวงปู่ที่วางเอาไว้ไกลๆกำลังเลื้อยออกไปนอกกฎก็ตกใจเพราะที่เลื้อยออกไปนั่นไม้เท้าก็เริ่มกลายเป็นงูที่ตัวใหญ่เกือบเกือบเท่าขอนไม้จนพระหนุ่มทำได้แต่นิ่งเงียบดูว่างูตัวนั้นจะออกไปทำอะไรด้านนอกก็ยังเห็นคนรูปร่างดำทะมึนยืนอยู่ถึงสามร่างท่าทางเหมือนเป็นชายทั้งสามร่างไม่รู้ว่าเป็นคนหรือไม่เพราะไม่เห็นว่าจะมีอาการสะทกสะท้านกับงูยักษ์นั่นเลยแม้แต่น้อย งูที่เกิดจากไม้เท้าของหลวงปู่ก็ชูคอขึ้นสูงเกือบถึงยอดไม้แผ่แม่เบี้ยบานใหญ่ปกคลุมจนมืดมิดไปหมด ก่อนจะฉกลงไปที่ร่างของทั้งสามที่พระหนุ่มมองแทบไม่ทันจู่ๆร่างของทั้งสามคนที่ดำทะมึนก็กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปทันทีร่างหนึ่งถูกงูใหญ่ฉกงับเข้าพอดีและกำลังจะถูกเขมือบเข้าไปด้วยอีกสองร่างกระโจนหลบออกไปทันและร้องขู่คำรามลั่นก่อนที่จะพุ่งเข้าลุมขย่ำที่หัวของงูเพื่อจะช่วยพวกเดียวกันจนร่างนั้นถูกคายออกมาและรีบพากันถอยห่างออกไปงูใหญ่ก็เลื้อยตามไปไม่ลดละไล่ฉกไล่ขย่ำกันอยู่แบบนั้นแต่หลวงปู่ท่านยังนั่งนิ่งเงียบไม่ขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้น จิตของท่านนิ่งมากไม่รับรู้และไม่มีสิ่งใดทำให้ท่านตื่นจากภวังค์จิตได้แม้แต่เสียงสัตว์ร้ายที่ต่อสู้กันอยู่ด้านหน้าพระหนุ่มเองก็ได้แต่นั่งนิ่งมองอยู่ในกฎของตนเองไม่สามารถจะข่มจิตใจเข้าสมาธิได้เพราะอยากจะรู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป พระหนุ่มเข้าใจว่าเสือสามตัวนั่นก็คือเสือสมิงนั่นเองที่มันเข้ามาก็คงตั้งใจจะมาเอาร่างของท่านทั้งสองไปกินแต่คงจะไม่ค่อยมั่นใจเพราะเห็นว่าเป็นพระคงจะมีดีอยู่บ้างไม่มากก็น้อยและดูท่าทางมันคงจะไม่ค่อยพอใจมากนัก ที่พระทั้งสองรูปได้เหยียบย่ำเข้าไปในถิ่นของมันแต่เมื่อมันตัดสินใจเข้ามาก็เจอดีเข้าจนได้โดยที่ไม่ต้องถึงมือของหลวงปู่เสียด้วยซ้ำ แม้แต่ไม้เท้าแก่นเถาวัลย์ของท่านก็ยังมีฤทธิ์ที่พระหนุ่มเองก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เสือสมิงสามตัวลุมงูใหญ่อยู่เพียงตัวเดียว แม้ว่ามันจะรู้ว่างูนั่นไม่ใช่งูธรรมดาทั่วๆไป มันคงคิดว่าสามลุมหนึ่งก็สามารถจะฆ่างูได้ง่ายๆแต่มันกลับตรงกันข้ามงูตัวแรกที่ถูกฉกและเกือบถูกเขมือบเข้าไป จู่ๆก็ล้มลงนอนดิ้นพล่านด้วยพิษของงูอาคมยักษ์เสียงมันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ร่างค่อยๆมอดไหม้โดยพิษอันร้อนแรงจนแห้งเหี่ยวควันขโมงคละคลุ้งก่อนที่จะยุบสลายไปในที่สุด สองตัวที่เหลือแทนที่จะหวาดกลัวกลับแสดงอาการโมโหสุดขีดขึ้นมาอีกพุ่งเข้าใส่งูยักษ์ทั้งที่ก็พอจะรู้ว่าน่าจะสู้ไม่ได้สุดท้ายก็ถูกลัดไปพร้อมๆกันทั้งสองร่างแรงลัดอันมหาศาลของงูยักษ์ไม่ต่างกับคีมเหล็กก็ทำเอาเสือสมิงทั้งสองถึงกับร้องลั่นดิ้นรนอย่างสุดฤทธิ์ตาเหลือกถลนลิ้นแทบจะจุกปากเพราะว่าพากันหายใจไม่ออกสุดท้ายก็ค่อยๆกลายร่างกลับคืนมาเป็นคนอีกครั้งเพราะว่าจวนเจียนเกือบจะสิ้นใจ ร้องอ่อนวอนขอชีวิตจากพระคุณเจ้าทั้งสองท่านอย่างเวทนาอันที่จริงงูที่เกิดจากไม้เท้าของหลวงปู่คงไม่อยากจะฆ่าทั้งสอง ไม่เช่นนั้นก็คงจะถูกฉกตายโดยพิษเหมือนตัวแรกไปแล้วซึ่งตอนนั้นพระหนุ่มเองก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดีแต่ครู่เดียวหลวงปู่ที่เข้าญาณลึกท่านก็ตื่นออกจากภวังค์สมาธิ ยื่นมือออกไปงูใหญ่ก็ลอยวับกลับมาเป็นไม้เท้าดังเดิม ร่างดำทะมึนที่เห็นเป็นคนทั้งสองก็ค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ๆ พากันก้มลงกราบสามครั้งขอบคุณหลวงปู่กับพระหนุ่มเป็นการใหญ่ที่ปลดปล่อยให้รอดชีวิตไปได้ทั้งสองบอกว่าสามร่างนั้นเป็นพี่น้องกันครอบครองอาณาเขตในป่าแห่งนี้มานานใครผ่านหรือล้ำเขตเข้ามาก็จะฆ่าตายและกินจนหมดสิ้นไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าพระธุดงค์ก็ไม่เว้นไม่เคยมีใครสามารถจะทำอะไรได้แม้ว่าจะเคยเจอกับพระธุดงค์ที่มีฤทธิ์มีอาคมอยู่บ้างแต่เมื่อฆ่าตายและกินเนื้อหนังเข้าไปก็ยิ่งเหมือนทำให้ตนมีฤทธิ์มีเดชเพิ่มมากขึ้นก็เลยไม่เคยเกรงกลัวใครอีกเว้นแต่หลวงปู่รูปเดียวเท่านั้นที่เห็นท่านมานานมากกว่าพระรูปอื่นๆก็คือท่านไม่แก่ชราภาพมากนักไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีก็ตามก็เลยพากันหวั่นๆว่าอาจจะมีตบะบารมีแก่กล้ามากกว่าพระธุดงค์อีกหลายๆรูปที่ผ่านมาที่เคยฆ่าตายแต่เมื่อพากันแอบมาลองดูอยู่หลายวันก็ไม่เห็นว่าท่านจะมีอะไรพิเศษมากไปกว่าใครอื่นก็เลยได้ปรากฏตัวเพื่อจะลากเอาไปกินทั้งสองรูปแต่ก็มาเจอเข้าเพียงแค่ไม้เท้าอาคมของท่านก็กลับทำอะไรไม่ได้ดังใจที่คิดไว้จนเกือบจะถูกฆ่าตายเหมือนน้องชายไปอีกหลวงปู่ท่านได้เทศนาให้ฟังอยู่ไม่นานมากนัก เพราะรู้ว่าสัญชาตญาณสัตว์ร้ายจะทำตามคำสั่งสอนได้มากนานแค่ไหน ท่านก็เลยสาปให้เสือสมิงทั้งสองอยู่ได้แต่ในเขตอาคมกลางป่าลึกเท่านั้นไม่สามารถจะออกไปไหนมาไหนได้เดี๋ยวจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในภายหลังเข้าแต่หากว่ามีใครหลงเข้าไปนั่นก็ถือซะว่าเป็นเวรกรรมเพราะจะถูกฆ่าตายหรือรอดออกไปได้นั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของใครของมันส่วนพวกผีป่าผีภัยก็พลอยถูกสาปให้อยู่แต่ในเขตอาคมไปด้วยที่หลวงปู่เท้าท่านกำหนดเอาไว้เขตป่าลึกก็กลายเป็นเขตป่าอาถรรพ์ไปในที่สุดไม่มีใครกล้าย่ำกายเข้าไปใกล้อีกเลยนานๆทีถึงจะมีพระธุดงค์ผู้มีตบะบารมีแก่กล้าเข้ามาเสียทีหนึ่ง แต่พระธุดงค์หนุ่มนั้นก็ยังไม่เคยกล้าเข้าไปเหยียบย่ำแม้จะออกธุดงค์เดี่ยวมาหลายพรรษาเพียงแต่ผ่านเข้ามาและหาทางอ้อมออกไปทางอื่นเท่านั้นหลวงปู่เท้าท่านก็เคยธุดงค์ผ่านเข้ามาอีกหลายครั้งก่อนที่ท่านจะหายไปไม่มีใครรู้ว่าท่านหายไปไหนหรือมรณภาพไปในพรรษาที่เท่าไหร่เสียด้วยซ้ำ แม้แต่พระธุดงค์หนุ่มผู้เป็นศิษย์ก็ไม่เคยได้เจอกับท่านอีกเลย เหลือให้ได้ยินเพียงแค่เรื่องเล่าขานของหลวงปู่เท้าที่ท่านได้มีไม้เท้าแก่นเถาวัลย์เป็นเอกลักษณ์ที่ชาวบ้านจำได้ติดตาเท่านั้นกับป่าอาถรรพ์ที่ไม่มีชาวบ้านกล้าเข้าไปเหยียบย่ำอีกไม่รู้ว่าเสือสมิงสองพี่น้องนั่นยังอยู่หรือไม่ส่วนผีป่าผีภัยพวกนั้นคงต้องสิงสถิตอยู่ไปอีกนานแสนนานตราบเท่าเวรกรรมของตนที่เคยสร้างเอาไว้จะหมดสิ้นไป
ไว้พบกันใหม่ <laughs>